ดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินชมเทศกาลงานอาหารนะคะ นี่ร้านแรกเป็นแมลงทอด
ชิมไหมชิมไหมอ่ะ
ขนมครก
ดูจิโปมดิครับพี่โอ ดูจิโปมยักษ์
จิผม
แสงตะวันบอกเคยแปรผันใจ จากพระอาทิตย์ดวง
โอ้แซ่บหลาย อันนี้เป็นลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอด ขนม
ซื้อนกไปฝากยายหน่อย
เอาดิเอาดิ
ลงให้แบงค์อะไรเขาอ่ะ
แบงค์ร้อย
ของไส้บอกของไส้
กินกันแล้วเรา
พี่พินที่มาใกล้บัด ไว้หมด พี่จอยมันจะเอาหยัง
มายาวนานกว่า 20 ปีนะครับ เจ้าแรกในประเทศครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ลูกชิ้นหมูแท้
ทอดมันกุ้ง
100%และลูกชิ้นปลา
ทอดมันกุ้ง
100%อร่อย สะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้
ทั้งน้ำหนัก
ถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหาต่อไป
ซูชิเอาให้หยิบเลยเด้อ
ไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมู
ไปหยิบซูชิให้หลาน
ชิ้นหมูเมืองกระบี่ ลูกชิ้นหมูแท้ 100%และลูกชิ้นปลาร้อยหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3บาทเราขายเพียงไม้ละ
นะ เจ้าเห็น25
กล่องละ40เลยจ้า
ไม่กอดแม่บอก
จากรายการ
มีโทรศัพท์ไม่โคตรแล้ว